สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นนางเอกดังประกาศกลางไอจียกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์ ล่าสุดเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเกี่ยวกับการปิดบัญชีผู้ใช้งานแอปพลิเคชันออนไลน์หนึ่งที่ตนเป็นพรีเซนเตอร์ ภายหลังตรวจสอบพบว่าบัญชีที่ผู้ใช้งานครอบครัวของเธอถูกปิดการใช้งานเช่นกัน และยังไม่สามารถติดต่อผู้ประกอบการแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ ซึ่งเอสเธอร์ได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าตนเองนั้นเป็นเพียงพรีเซนเตอร์เท่านั้น ไม่มีส่วนร่วมกับธุรกิจดังกล่าวแต่อย่างใด โพสต์ดังกล่าวระบุว่าจากการที่เอสเธอร์ได้รับข้อความร้องเรียนเกี่ยวกับปิดบัญชีผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน เอสเธอร์ในฐานะผู้รับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์พยายามติดต่อแอดมินและผู้บริหาร ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ประกอบการแอปพลิเคชันทุกช่องทางแล้ว แต่ไม่สามารถติดต่อได้ เอสเธอร์ได้ตรวจสอบรายละเอียดบริษัทและผู้ติดต่องานและพบความผิดปกติ และบัญชีผู้ใช้งานของสมาชิกครอบครัวเอสเธอร์ก็ถูกปิดการใช้งานเช่นกัน เอสเธอร์จึงได้ส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์ทันที โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอสเธอร์ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า เอสเธอร์เป็นเพียงพรีเซนเตอร์ถ่ายภาพแฟชั่นเพื่อประกอบสื่อประชาสัมพันธ์เท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นหรือมีส่วนร่วมใดๆในการดำเนินธุรกิจและแอปพลิเคชันนอกจากนี้เอสเธอร์เองก็ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงและถูกปิดบัญชีผู้ใช้งานเช่นกัน โดยกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอสเธอร์ขอแสดงความห่วงใยต่อผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน โปรดใช้ความระมัดระวังตรวจสอบข้อมูลก่อนทำธุรกรรมใดๆผ่านแอปพลิเคชัน หากท่านใดมีข้อร้องเรียนหรือต้องการแจ้งความร้องทุกข์ต่อบริษัท สามารถติดต่อศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์ พี ซี ที สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ